นางเอกสาวโพสต์ภาพคู่สามีเผลอแป๊บเดียวแต่งงานครบ สอง ปีแล้ว เผลอแป๊บเดียวแต่งงานกันครบ สอง ปีแล้วค่ะสำหรับคู่ของสามีภรรยาอาร์มพิพัฒน์และนักแสดงสาวน้ำฝนพัชรินทร์ โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของน้ำฝนได้โพสต์ภาพหลังจากที่ควงอาร์มไปดินเนอร์ฉลองวันครบรอบ สอง ปี โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า สอง ปีผ่านไปไวมาก ขอบคุณที่ทำให้หนูยิ้มได้ทุกวัน บางวันตื่นมาก็ทำให้ขำแต่เช้า คุณสามีชอบมีประโยคฮ่าๆต้อนรับเวลาตื่น ขอบคุณที่ทำอาหารให้หนูทานทุกเช้า บางวันก็ปั่นจักรยานไปซื้อหมูปิ้งให้ แล้ววันนี้ก็ตั้งใจพามาทานอาหารอร่อยๆ ขอบคุณที่ไม่ว่างานจะยุ่งแค่ไหนก็หาเวลากอดกันเสมอ ขอบคุณนะคะคุณสามี แฮชแท็กแล้วจะไปรักใครได้อีก อยู่ถ่ายรูปเซลฟี่กันแบบรูปหลังสุดไปเลยอีก ห้าสิบ ปีนะคะ